ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม Easy Rich เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำงานง่ายๆ ที่ทำให้เรารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทุกท่านต้องตั้งใจฟังตรงนี้ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆ เป็นเรื่องของรายได้ เป็นเรื่องของผลตอบแทน ที่เราจะได้รับจาก aiyellow นะครับ ว่ามันเยอะขนาดไหนแล้วคุ้มสำหรับการทำงานของเราแค่ไหน หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า aiyellow มีความสำคัญต่อโลกธุรกิจในอนาคตยังไง aiyellow เป็นแนวคิดที่ทำให้ธุรกิจกับธุรกิจได้เจอกันนะครับ โดยผ่านเราเป็นตัวกลางได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ยุคใหม่ของเครือข่ายธุรกิจสังคมที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงผู้คนทั้งโลกได้นะครับ อ่า ถัดมานะครับ มาดูแนวคิดกันนิดนึง แนวคิดการกำเนิดของ aiyellow.com นั้นมีความเป็นมาอย่างไง ในอดีตเราคงจะเคยเขียนจดหมายกันนะครับ รุ่นผมก็ยังทันอยู่นะ เขียนจดหมาย หลังจากนั้นไม่นานนะ จดหมายก็กลายเป็นอีเมลขึ้นมา เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา หรือแม้แต่นะครับ หรือแม้แต่ friendship ที่เราเคยเขียนนะให้เพื่อนฝูงตอนสมัยเรียน ปัจจุบันนี้โด่งดังมากนะครับ ใน Facebook นะครับ กลายเป็น Facebook ที่ทำให้บุคคลคนหนึ่งร่ำรวยนะครับ จากการที่มองเห็นโลกอนาคต เช่นเดียวกันครับ aiyellow ก็มีกำเนิดจากสมุดหน้าเหลืองนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรายนามรายชื่อของผู้ประกอบการหรือคนทำธุรกิจในแต่ละประเทศประเทศนะปัจจุบันนี้ aiyellow ได้รวบรวมนะครับ รายชื่อรายนามนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการในแต่ละประเทศเข้าด้วยกันสู่โลกออนไลน์ โดยเริ่มต้นนะครับ เราอยากให้มองกันตรงนี้ว่าวันนี้โดยภาพรวมนะครับ หลังจากที่เราสมัครเป็นสมาชิกผ่านเว็บไซต์ของผู้แนะนำของเราแล้ว เราต้องทำการ Active แบบโฆษณาแบบใดก็ได้นะครับ แบบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบ เก้าร้อย แบบ หกพัน แบบ สามหมื่น นะครับ แต่ละแบบจะมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราจะได้รู้กันหลังจากนี้ แต่ก่อนที่เราจะมีรายได้นะครับ เราต้องทำการ Active ตัวเอง พูดง่ายก็คือว่าทำการซื้อแบบโฆษณาให้ตัวเองนะครับ เมื่อเราทำการซื้อแบบโฆษณาตัวเองแล้ว หลังจากนี้เรามาดูว่าการทำเงินทำได้สองรูปแบบ รูปแบบแรกคือ Affiliate Marketing นั่นก็คือ การที่เราเอาเรียกว่ารหัส Active โฆษณาของเรานะครับ ไป ขายให้กับลูกค้า ซึ่งเป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการที่ต้องการจะโปรโมทธุรกิจหรือสินค้าของตัวเองนะครับ ให้ชาวโลก ได้รับรู้นะครับบนโลกอินเทอร์เน็ต เมื่อเราทำการตั้งโฆษณาให้ลูกค้านะครับ เราจะได้รับ นะครับ นิดหนึ่งตรงนี้นะฮะ อ่าโอเคนะหลังจากที่เราตั้งโฆษณาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ เราจะรับเงินครับ เป็นเงินสดนะครับ จากการที่เราตั้งโฆษณาหรือขายโฆษณาให้กับลูกค้า นะครับ ขั้นต่ำกำไรตรงนี้ก็ สี่ร้อย นะถึง เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงถือว่าเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าได้ยังไงนะครับ นั่นคือการขาย และถามว่าโฆษณาที่เราซื้อมานะครับ ในตอนแรกตอนที่เรา Active เนี่ย เราใช้ในการตั้งโฆษณาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว เราได้กำไรมาแล้วได้เงินมาแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อไปครับ เราก็ทำการซื้อครับ ซื้อโฆษณาใหม่ฮะ ซื้อซ้ำนั่นเองนะ ซื้อแบบโฆษณาหรือรหัสดิจิตอลเนี่ย ไปทำอะไร ไปตั้งโฆษณาให้ลูกค้าต่อ ทำอย่างนี้ครับ ทำให้เราได้เงินนะทันทีทันใด และเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าเรานะครับ เยอะมากนะ แต่ในรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบของการสร้างเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ สร้างองค์กร วันนี้เมื่อมีการซื้อมีการตั้งโฆษณาให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตาม ทุกแบบทุกครั้งที่มีการซื้อจะมีผลทาง เอ็ม แอล เอ็ม ด้วยนะครับ หลังจากที่เราสร้างองค์กรแล้วองค์กรเรามีการซื้อโฆษณานะและไปทำการขายเขาได้เงิน เขากลับมาซื้อซ้ำเราได้อะไรในการสร้างองค์กร ได้ผลประโยชน์ตอบแทนครับ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสรางวัลหรือความสำเร็จใดๆก็ตาม มาดูกันนะฮะ ในเรื่องของสินค้านะครับ เรามีแบบโฆษณา แบบแรกเรียกว่าแบบ standard ตรงนี้เมื่อเราทำการขายให้กับลูกค้า ลูกค้าจะจ่ายอยู่ที่ เก้าร้อย บาทต่อปีนะครับ ซึ่งนี่คือหน้าตาแบบโฆษณานะครับ ที่ลูกค้าจะได้รับ ซึ่งมีอยู่นะครับสิบ เรียกว่าสิบช่องด้วยกัน สิบ ตำแหน่งด้วยกันที่ลูกค้าจะได้ไป นะครับ แต่ถ้าลูกค้าเลือกแบบ พรีเมียมนะครับ หกพัน บาทต่อปีก็จะได้เพิ่มขึ้นมาครับ จาก สิบ เมื่อกี้กลายเป็น สิบสี่ สามารถเพิ่มรูปนะครับ ได้ถึงร้อยรูป ลงวิดีโอนะครับที่มีความยาวได้ถึง สิบห้า นาทีในโฆษณาของลูกค้านั้นนะมีคูปองโปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถจัด นะทำโปรโมชั่น ให้กับธุรกิจของตัวเองได้นะครับแล้วก็ปุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Twitter ก็ตามนะตรงนี้จะสามารถติดต่อนะครับกับลูกค้าได้โดยตรง นะครับ สินค้าอีกตัวหนึ่งคือ Super Plus นะครับเป็นโฆษณาที่ นะครับรวมเอานะครับโฆษณาแบบพรีเมียม นะครับเข้ากับแบบ Plus นะครับแบบแพ็กเกจ Plus เนี่ยด้วยกันนะฮะ นี่คือโฆษณาแบบ เจ็ดพันห้าร้อย ต่อปี ซึ่งจะเอาแบบพรีเมียมนะฮะ หกพัน บาทรวมกับแบบ Plus ซึ่งจะเพิ่มแบบ Plus ก็คือตรงนี้ครับเพิ่มปุ่มทำงานเข้าไป นะครับ ตรงนี้มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อปีนะ ถ้าลูกค้าต้องการช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อ ครับ ระหว่างลูกค้ากับผู้ลงโฆษณาโดยตรงก็คือปุ่มของ วี โอ ไอ พี นะครับซึ่งเป็นปุ่ม call สามารถกดปุ่มนี้ นะครับแล้ว สามารถติดต่อประสานงาน โทรสอบถามคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจ ได้โดยตรงนะครับโดยผ่านช่องทางสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งนั้นนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ AmaWeb ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ aiyellow นะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับสามารถลง แกลเลอรี่รูปนะครับแผนที่ร้านค้าหรือวิดีโอหรืออะไรก็ได้นะครับเหมือนเว็บไซต์สำเร็จรูปทั่วๆไปแต่ง่ายมากใครๆก็ทำได้แค่ insert เข้าไปเท่านั้นนะครับซึ่งรูปแบบตรงนี้เนี่ยมีถึง ห้าพันห้าร้อย แบบให้ท่านเลือกเยอะมากนะครับเยอะมากมาย นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อแบบ หกพัน บาทต่อปีไปหรือแบบพรีเมียมจะได้เว็บนี้ไปใช้ฟรีนะครับหนึ่งปีเลยนะฮะ นี่คือสินค้าทั้งหมดของเรานะครับแบบ เก้าพัน แบบ หกพัน แบบ เจ็ดพันห้าร้อย และแบบ เก้าพัน บาท นั่นคือเรื่องราวของสินค้า นะฮะเรามาดูในเรื่องของรายได้บ้าง โอกาสทางธุรกิจของ aiyellow นะครับสร้างอิสระทางการรับเงินจาก ทั่วทุกโลกทุกประเทศทั่วโลกของให้กับเราได้ยังไง เริ่มต้นจากการที่เราสมัครฟรีเมื่อกี้ผ่านเว็บไซต์ของผู้แนะนำใช่ไหมครับผ่านเว็บไซต์ของผู้แนะนำไปเรียบร้อยนะฮะ ถึงขั้นตอนของการ Active นะครับหรือเริ่มต้น รับรายได้นะครับก่อนที่จะรับรายได้เราต้องทำการ Active ตัวเอง นะครับหรือพูดง่ายๆคือการเลือกซื้อสินค้าหรือแพ็กเกจ ในรูปแบบสามรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Standard Premium หรือ Director แบบใดแบบหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกแบบที่หนึ่ง นะเราเลือกซื้อแบบที่หนึ่งแบบ Standard ตรงนี้เราซื้อในราคาสามสิบเหรียญ นะครับสามสิบเหรียญหรือตีเป็นเงินไทยคือเก้าร้อยบาทบวกค่าธรรมเนียมเจ็ดสิบห้าบาทกลายเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เราจะได้รหัสดิจิตอลซึ่งเป็นรหัสแบบ standard ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ในการตั้งโฆษณาหรือขายโฆษณา ห้า รหัสด้วยกันนะครับ เมื่อเราทำการขายในรูปแบบของ Affiliate Marketing นี่คือด้านขายตรงนะครับ ไม่ใช่งาน เอ็ม แอล เอ็ม นะฮะ นี่คือด้านขายตรง เราสามารถขายตรงหรือขายปลีก ราคาเมื่อกี้แพ็กเกจเท่าไหร่ครับ เก้าร้อย ใช่ไหมครับ เก้าร้อยหนึ่ง รหัสดิจิตอล เราได้มา ห้า รหัสใช่ไหมครับ จากการที่เราซื้อในราคาแค่ สามสิบ เหรียญเท่านั้น เราได้มา ห้า รหัส รหัสละ เก้าร้อย เราทำการขายครับ หรือตั้งโฆษณาลูกค้าเราได้แล้วกำไรนะครับ หรือเงินทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาท จากการลงทุนแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะได้รับกำไรครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหมดทำไงครับ อยากได้เพิ่ม อยากจะขายเพิ่ม ขายดี ขายได้ เราก็ทำการซื้อซ้ำนะครับ เราก็ได้กำไรต่อนะ ตรงนี้สำหรับในรูปแบบของ เอ็ม แอล เอ็ม แล้วเรามีเราเราเราเลือกตรงนี้ไว้ทำอะไรครับ เพื่อลองตั้งครับ ลองตั้งโฆษณาให้ตัวเองก่อน ดูซิว่าโฆษณาที่เราตั้งไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไง มันตั้งยากง่ายขนาดไหน ปุ่มไหนคืออะไรนะ หลังจากนั้นเรา Active นะครับ ในรูปแบบที่สองคือ Premium ตรงนี้เราใช้เงินลงทุนนะครับ ในการซื้อโฆษณาเนี่ย สองร้อยเหรียญหรือ หกพัน บาท บวกค่าธรรมเนียมในแรกเข้าก็คือ สามร้อยหกสิบ บาท กลายเป็น หกพันสามร้อยหกสิบ บาท เราจะได้รหัสพรีเมียม รหัสละ หกพัน บาทนะครับ มา ห้า รหัสด้วยกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการแพ็กเกจเสริม เราสามารถซื้อให้ลูกค้าได้นะครับ รวม plus นะครับ ก็คือ เก้าพัน บาท ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการขายโฆษณาให้ลูกค้าหรือตั้งโฆษณาให้ลูกค้า เห็นไหมฮะ รหัสละ หกพัน บาท ห้า รหัสที่เราลงทุนซื้อไปเราจะได้นะครับ กลับขึ้นมาแล้วนะครับ สามหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เก้าพัน บาทต่อปี เมื่อกี้เราตั้งโฆษณาลูกค้าใช่ไหมเราจะได้กลับมา สี่พันห้าร้อย บาท เออ สี่หมื่นห้าพัน บาท โทษทีนะครับ กำไรทั้งหมดก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่ออะไรครับ เพื่อได้เงินก้อนหนึ่งมานะครับ จากการขายตรงนี้ เอามา Active เป็น Director ครับ เป็น Director นะครับ ในรูปแบบของ Premium นะครับ ในแบบของ Premium นะครับ เรามาดูว่าถ้าวันนี้เราอยู่ในตำแหน่ง Premium นะครับ เราจะมีผลตอบแทนยังไงในแผน เอ็ม แอล เอ็ม บ้างนะครับ ในตำแหน่งที่เราเป็น Premium ถ้าเกิดข้างล่างนะครับ มีการซื้อนะครับ ไม่ อ่า ในรูปแบบของ Standard หรือ Active แบบ Standard นะครับ แล้วเราจะได้อะไรนะครับ ทุกคนที่เราเป็นคนแนะนำโดยตรงนะครับ หรือพูดง่ายๆคือชั้นแรกของเราที่ติดตัวเรานะครับ เมื่อมีการซื้อ Standard นะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำเนี่ย สิบห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งคนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ นะฮะ นะครับ ได้มาสิบห้าดอลต่อหนึ่งคนนะครับถือว่าเยอะแต่ถ้าเกิดชั้นลูกของเรานะครับไปแนะนำต่อนะครับในชั้นหลาน นะครับหรือชั้นที่สองเราจะได้มาครับ เจ็ดจุดห้า ดอลต่อหนึ่งคนนั่นก็คือชั้นนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า ต่อหนึ่งคนคือชั้นนี้นะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดว่ามีการซื้อซ้ำนะครับมีการซื้อซ้ำสมมุติว่านะเขาไปขายใช่ไหมครับไปตั้งโฆษณาลูกค้าเขาได้กำไรมาแล้วนะฮะ หมดแล้วโฆษณาของเขาเขาทำการซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำทุกการซื้อซ้ำนะครับของทุกคนในห้าชั้นแบบ roll up นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้ หนึ่งจุดสองห้า ดอลต่อหนึ่งคนนะครับซึ่งไม่จำกัดชั้นนะครับ roll up ขึ้นไปนะครับ สายสายกว้างไม่จำกัดนะฮะ นี่คือแบบพรีเมียมนะครับแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในตำแหน่งพรีเมียมแล้วข้างล่างเราซื้อแบบพรีเมียมนะครับตรงนี้เราจะได้นะครับต่อหนึ่งคนครับในห้าชั้นแบบ roll up เช่นเดียวกันสิบดอลครับ นะฮะสิบดอลต่อหนึ่งคนในการซื้อแบบพรีเมียมนะครับ ห้าชั้นลึกนะฮะไม่จำกัดสายกว้างและอ่านะครับ โอเค แต่ทุกคนครับที่เราแนะนำตรงนะครับ เรานอกเหนือจะได้เราจะได้สิบดอลแล้วนะครับที่ติดตัวเราเราจะได้ e-voucher ครับมูลค่าสองร้อยเหรียญนะครับซึ่งเป็นเงินประมาณ หกพัน บาทนะครับ จากทุกคนที่เราเป็นคนแนะนำนะฮะนั่นหมายความว่าเราแนะนำสิบคนเราได้มาสิบ e-voucher ครับ มูลค่าสองร้อยเหรียญเอาไปทำอะไรครับตรงนี้เอาไปใช้นะครับในการ active ให้คนอื่นหรือเอาไปขายให้คนอื่นนะครับเพื่อทำการลงโฆษณาเราก็จะได้ครับได้เงินสองร้อยเหรียญกลับมา เข้ากระเป๋าเราเป็นเงินสด นะครับตรงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากโอเคแบบที่สามครับ คือแบบ Director นะครับแบบที่สามคือแบบ Director ถ้าเราเลือก Active หรือเริ่มต้นธุรกิจแบบ Director ตรงนี้นะครับโดยใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งพัน เหรียญนะครับหรือที่เป็นเงินไทยคือ สามหมื่น บาทบวกค่าได้เข้าเก้าร้อยบาทเป็นหนึ่งเป็น สามพัน เอ่อโทษทีเป็น สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับเราจะได้รหัสพรีเมียมมานะครับ ห้าสิบรหัสรหัสละ หกพัน บาท นะครับ เมื่อเราทำการขาย อ่าหมดนะครับ ห้าสิบรหัสรหัส หกพัน เราจะได้เงินมาครับ สามแสน นะครับเมื่อกี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ สามหมื่น นะครับ ขายหมดได้ สามแสน นะครับ แสดงว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ฮะ เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราอยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับเราจะรับผลประโยชน์สูงสุดครับทำไมต้องอยู่ตำแหน่งนี้ก็เพื่อรับผลประโยชน์ทั้งหมดเลยใน เอ็ม เอ็ม นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินนะครับโบนัสคอมมิชชั่นเรื่องของอ่า โบนัสกำไรจากประเทศต่างๆนะครับที่ทำ aiyellow อยู่และเรามีสายงานอยู่นะครับในโลกนี้ซึ่งตอนนี้ก็ขยายไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศแล้วนะครับเราสามารถเข้าไปแบ่งตรงนั้นได้แล้วก็ยังมียอดขายจากทั่วโลกด้วยนะครับแล้วยังไม่พอครับยังมีรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลรถนะครับท่องเที่ยวนะครับหรือ เทคโนโลยีต่างๆเดี๋ยวเราจะรู้กันทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่นั่นหมายความว่าเราต้องเป็นตำแหน่ง Director ซะก่อน นะครับเราถึงจะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ โอเค เมื่อเราเป็น Director นะครับ เกิดข้างล่างเรามีการซื้อแบบ Standard เกิดขึ้นนะครับผลประโยชน์ที่เราจะได้ก็คือว่าชั้นแรกนะสิบห้าหลอสิบห้าเหรียญครับหรือสิบห้าดอลต่อหนึ่งคนชั้นที่สองครับเกิดการแนะนำต่อจากชั้นลูกนะฮะ เจ็ดจุดห้า ดอลต่อหนึ่งคนและทุกการซื้อซ้ำแบบ Standard ข้างล่างเรานะครับ สองจุดสองห้า ดอลต่อหนึ่งคนแบบ Roll Up ห้าชั้นนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าข้างล่างเป็นเบียดแบบ อ่าซื้อแบบพรีเมียมนะครับตรงนี้เราจะได้รับครับสิบห้าเหรียญนะครับต่อหนึ่งคนครับที่ซื้อแบบพรีเมียมแบบ อ่าห้าชั้นลึกแบบ Roll Up นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่เราแนะนำตรงนะครับเขาซื้อแบบพรีเมียมไปนะเราจะได้สองร้อยเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเพื่อไปทำการขายต่อหรือ Active ต่อนะฮะให้กับลูกค้าหรือสมาชิกคนใหม่ได้เงินสดเข้ามาครับสอง อ่า หกพัน บาทหรือสองร้อยเหรียญนะแต่ถ้าเกิดวันนี้เราเป็น Director แล้วข้างล่างเราเป็น Director นะครับ เราแนะนำคนแค่หนึ่งคนก่อนถ้าเราแนะนำแค่หนึ่งคนที่เป็น Director เราจะรับครับสองร้อยเหรียญฮะเป็นโบนัสบวกกับ e-voucher มูลค่า หนึ่งพัน เหรียญนะ ตัวนี้ก็มูลค่า สามหมื่น บาทใช่ไหมฮะเราก็ได้เงินสดกลับมาแล้ว นะครับเห็นไหมครับได้เงินสดกลับมานะครับเมื่อเราทำการขาย voucher ตรงนี้หรือทำการลงโฆษณาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแนะนำอีกคนหนึ่งก็ได้อีกคนหนึ่งครับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าธุรกิจนี้สองคนครับคืนทุนนะครับ นะครับและเมื่อเราอยู่ในตำแหน่ง Director เราก็ต้องทำการรักษายอดนิดนึงครับคือการซื้อซ้ำ Super Plus นะครับซึ่ง Super Plus นี้มีมูลค่านะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ พันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อเดือนนะแต่เราสามารถนำนำ Super Plus ตรงนี้นะครับไปขายให้กับลูกค้าในราคา เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะซึ่งลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์ก็คือว่า ลูกค้าสามารถลงโฆษณาในแบบ Super Plus นี้นะครับ ในระยะเวลาถึง สาม ปีด้วยกัน จากมูลค่าในท้องตลาดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับแต่ลูกค้าสามารถซื้อได้ในราคา เก้าพัน บาทซึ่งเราจะได้มาสองรหัส นะครับรหัสละ เก้าร้อยเพราะฉะนั้นสองรหัสก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ที่เรารักษายอดต่อเดือนไปนะครับ ตรงนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับและทุกๆการรักษายอดแบบ Super Plus นะครับเราก็จะได้ ในคอมมิชชั่นสายงานเช่นเดียวกันก็คือ เจ็ด เหรียญต่อ การซื้อ Super Plus นะครับใน ห้า ชั้นลึก แบบ roll up เช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่พอครับ เมื่อกี้เราเป็น Director ใช่ไหมครับ ก็คือตำแหน่งนี้ครับ อาร์ ดี หรือ Region Director ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เมื่อเรามี Region นะ Director หรือ Director หก คน เราก็จะกลายเป็น Nation นะครับ เราก็จะกลายเป็น Nation Director หรือ Director ระดับประเทศนะครับ โดยการมี Director หก คนอยู่ใต้สายงานนะครับนะครับ นอกจากขึ้นตำแหน่งแล้วเราจะได้รับผลประโยชน์นะครับ อะไรบ้างเพิ่มเติมขึ้นมาจาก Director ปกตินะเห็นไหมฮะหกคนคูณสองร้อยนะครับ เหรียญก็ พันสองร้อย e-voucher อีก หก คนครับ คนละพันก็เป็น หกพัน รวมแล้วก็ เจ็ดพันสองร้อย เหรียญนะครับ นี่คือตำแหน่ง Nation แล้วถ้าเกิดเรามี Nation อยู่ ห้า คนครับ เราจะกลายเป็น Inter Director สูงขึ้นมานะครับ สูงขึ้นมา ผลประโยชน์ที่ตอบได้รับจากการตอบแทนในตำแหน่ง Director และก็ Inter Director มีเยอะมากมายนะครับ เยอะมากนะฮะ เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ แต่ที่น่าสนใจครับคือตรงนี้ฮะ ในตำแหน่ง Nation และตำแหน่ง Inter นะครับ Director เนี่ย มันจะมีอยู่รายได้หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Matching Bonus นะครับ Matching Bonus ได้รับยังไงครับนะครับ ก็คือตัวเราครับเป็น Nation Director แล้ว ทุกคนครับที่อยู่ใต้สายงานเรานะครับ แบบ ห้า ชั้น Roll Up นะครับ ทุกทุกคนนะครับเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเขานะฮะนั่นหมายความว่า หนึ่ง คนครับอยู่ตรงไหนก็ตาม มีรายได้เท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของเขานะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ จำได้ไหมครับว่า Nation เราจะสร้าง Nation ได้ยังไงนะครับ ก็อย่างนี้ครับ Nation หนึ่งคนจะต้องมี Director ครับ หก คนนะครับพูดง่ายๆคือคนละ สามหมื่น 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 หก คนครับ เรากลายเป็น Nation ครับ แล้วเราสร้าง Nation เยอะๆครับ ใน ห้า ชั้นลึกของเรานะครับ ไม่จำกัดสายกว้าง เราจะได้ต่อคนครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถัดมาครับ มันจะมีรูปแบบรูปแบบหนึ่งก็คือว่าโบนัสในเรื่องของ อ่ากำไรในแต่ละประเทศนะครับ ที่เรามีสายงานอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าตำแหน่ง Lifetime Director หนึ่ง นะครับ แล้วก็เราจะรับผลประโยชน์ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องรายละเอียดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มตำแหน่งขึ้นมาเป็น Lifetime Director สอง ก็จะได้บวกขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Lifetime Director สาม ก็จะบวกขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Lifetime Director สี่ ก็บวกขึ้นมาเป็น นะฮะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระดับ Lifetime Director ห้า ก็บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนั่นคือในส่วนของแต่ละประเทศ แต่ในส่วนของ ยอดขายกำไรทั้งโลกก็จะมีในเรื่องของตำแหน่ง Ambassador นะครับ Ambassador นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือว่าเราเองจะต้องเป็น Lifetime ห้า นะครับ Lifetime ห้า แล้วเรามี Lifetime ห้า หนึ่งคนครับ บวกกับ Lifetime อะไรก็ได้ฮะหนึ่งคน นะครับ เราจะกลายเป็นหนึ่ง Star Ambassador นั่นหมายความว่าเราจะได้รับผลตอบแทนครับจากกำไรยอดขายทั้งโลกเลย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะมีสองคนก็หารสองครับนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะได้มากขึ้นเราก็ต้องสร้างอ่า Lifetime Director ห้า เพิ่มครับ อีกหนึ่งคนเราจะได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกหนึ่งคนครับเราจะได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น Lifetime อ่ากลายเป็นสาม Star นะครับ Ambassador นะครับตรงนี้ไม่มีข้อกำหนดนะครับใดๆทั้งสิ้นว่าจะต้องมียอดเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่นะครับไม่มีข้อกำหนดนะครับไม่มี size balance ไม่มี volume อะไรทั้งนั้นขอให้ถึงคุณก็รับไปอยู่ที่ว่ามีกี่คนก็แบ่งกันไปนะครับโอเคนั่นคือผลประโยชน์ตอบแทนนะครับในส่วนของโบนัสถัดมาครับที่น่าสนใจคือตรงนี้นะครับนี่คือ เอ ไอ Dream นะครับเป็นรางวัลนะครับต่างๆที่เราจะมอบให้สำหรับผู้มีความสามารถนะครับรางวัลตรงนี้ได้ยังไงครับมีเงื่อนไขอยู่ครับก็คือว่าการรับรางวัลตรงนี้เนี่ยนะครับมีระยะเวลาที่สองปีครับสองปีนับตั้งแต่คุณเริ่มซื้อแพ็กเกจ Executive นะครับแล้ว Executive เป็นยังไงครับก็นะครับก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับของ เอ ไอ Yellow เช่นเดียวกันนะครับ Executive เนี่ยมีมูลค่านะครับหกร้อยดอลหรือตีเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ซึ่งคุณจะได้รับในส่วนของ เอ ไอ Yellow ตรงนี้เนี่ยคุณต้องซื้อนะครับ Executive เนี่ยหรือสินค้าตัวนี้เพื่อไปทำกำไรต่อนะครับเพื่อไปขายต่อเนี่ยสอง สองครั้งนะครับในหนึ่งปีนะครับก็สองครั้งพูดง่ายก็คือว่าหกเดือนครั้งนะครับและจะได้ผลตอบแทนยังไงบ้างครับก็ได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเราอยู่ในตำแหน่ง Director ใช่ไหมครับทุกคนที่มีการซื้อแพ็กเกจ Executive ไปเพื่อเอารางวัลนะครับในตำแหน่งของ เอ ไอ Dream เนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนครับสี่สิบเหรียญครับจากทุกคนที่อยู่ใต้สายงานเรานะครับแบบห้าชั้น roll up นะครับสี่สิบเหรียญต่อหนึ่งคนนะครับก็คนที่ซื้อก็สามารถเอา Executive นี้ไปขายต่อได้อีกนะครับนะไปทำกำไรได้ต่อถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในองค์กรนะครับก็จะได้ผลตอบแทนไปเช่นเดียวกันนะครับอ่ามาถึงตรงนี้ครับแล้วแล้วมาดูสิครับว่า เอ ไอ Yellow เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูครับมีมีมีส่วนของรางวัลอะไรบ้างนะครับมาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้กันอ่ะเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเราครับหน้าเว็บไซต์ของเราเองนะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของเราแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะเลื่อนลงมาข้างล่างตรงเมนูตรงนี้ครับ เอ ไอ Dream ฮะเรากดเข้าไปนะครับเรากดเข้าไปเราก็จะพบว่าอ่ารางวัลตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับเห็นไหมฮะเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ เรามาดูครับโบนัสของรถยนต์นะครับ ตรงนี้ใช้ point เท่าไหร่ครับ คะแนน การรับโบนัสตรงนี้จะเป็นคะแนนนะครับ เจ็ดสิบสอง point เจ็ดสิบสอง point นะครับ ในระยะเวลาที่ สอง ปีด้วยกันนะครับ นับจากวันที่เราซื้อ Executive มีอะไรบ้างครับ มาดูเพิ่มเติมตรงนี้ เห็นไหมครับ รถมี Benz ครับ มี Audi ครับ Audi สี่ ครับ มีอ่า Audi เอส สี่ ครับ มี บี เอ็ม Series สาม ซีดานครับนะฮะให้เราเลือกครับ เลือกได้เลยนะว่าจะเอาอะไรนะครับ โอเค มาดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ในส่วนของโบนัสท่องเที่ยวครับ โบนัสท่องเที่ยวนี่ สี่สิบ point ครับ สี่สิบ point สิบคะแนนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับว่าคะแนนเนี่ยคิดยังไง มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่าที่ไหนบ้าง เช่นนี่ฮะ บาร์เซโลนานะครับ สเปนครับ ปาบาอ่าปารีสครับ ฝรั่งเศสนะครับ อ่า เม็กซิโก ลอนดอนนะครับ นิวยอร์กนะครับ โอ้ เยอะแยะเลยนะครับฟรันตุส จาเมกา นะครับ แคริบเบียน ดูไบนะครับ เราจะเลือกนะครับ เลือกเอา อันนี้คือ สี่สิบ point นะครับ โบนัสท่องเที่ยว โอ้ เยอะครับ โอเค อ่า ถัดมาครับ โบนัสประจนภัยครับ แปดสิบ point ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ โอ้ บราซิลครับ ไป adventure กันนะครับ นะครับ แอฟริกาใต้นะครับ อาร์เจนตินา นะครับ โอ้ ภูเขานะครับ เปรู บาหลีนะครับ นี่ฮะ โอ้ แคลิฟอร์เนียครับ นี่คือประจนภัยนะครับ แอดแบบ adventure กันที่ สี่สิบ อ่า แปดสิบ point นะครับ แล้วก็ยังมีโบนัสเทคโนโลยีนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ point นะครับ เช่น iPad สอง นะครับ สิบ แต้ม เห็นไหม iPhone สี่ เอส นะครับ ตรงนี้ แปด คะแนน iPad นะครับ สี่ คะแนน Sony Tablet นะครับ อ่า แปด คะแนน เห็นไหมเยอะแยะเลย เลือกเอา นะฮะ เลือกเอา โอเค เรากลับมาดูครับว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยคิดให้ยังไงนะครับ คะแนนตรงนี้คิดให้ยังไงนะครับ คะแนนแต่ละคะแนนนะครับ คิดให้ยังไงก่อนอื่นนะครับ เราต้องดูตรงนี้ อ่า รางวัลใน เอ ไอ Dream นะครับ เมื่อเราเป็น Director นะครับ แล้วเรามี Director ติดตัวนะครับ หลังจากที่เราซื้อแพ็กเกจอ่า Executive ไปแล้วนะครับ จะนับเป็นหนึ่งคะแนนนะครับหนึ่งคะแนน แต่เกิดเรากลายเป็นตำแหน่ง Nation Director หรือ Director ระดับประเทศนะครับ คนที่ติดตัวครับ Director ที่ติดตัวตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า ครับ แล้วก็ที่ไม่ติดตัวครับ ศูนย์จุดห้า แบบไม่จำกัดชั้นลึกนะฮะ ไม่จำกัดชั้นนะฮะ นับหมดนะครับ ข้างล่าง ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่งคน แต่ถ้าเกิดเราเป็น Inter Director นะครับ ก็จะนับ สอง คะแนนนะครับ สอง คะแนนติดตัวที่สำหรับ Director ที่ติดตัวเรา แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับ Director ที่ไม่ติดตัวเราแบบไม่จำกัดชั้นลึกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะว่ารางวัลแม้กระทั่งรางวัลลด เจ็ดสิบสอง point เยอะไหมครับ ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ในระยะเวลา สอง ปีนะครับ เมื่อคุณเริ่มรักษายอด Executive เมื่อไหร่นะครับ คุณก็นับได้เลยนะฮะ นี่คือ นะครับแผนการตลาดแบบสั้นๆง่ายๆนะครับของ aiyellow ซึ่งทำมาตอบโจทย์นะครับแล้วก็ทุกๆข้อนี้จะเอื้อสำหรับคนทำธุรกิจไม่ว่าจะในรูปแบบของการขายยิ่งขายได้ก็ยิ่งได้กำไรเยอะใช่ไหมครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการซื้อซ้ำก็จะเข้ามาสู่แผน เอ็ม แอล เอ็ม นะครับแล้วสินค้าไม่ว่าจะเป็นการรักษายอดก็ตามหรือการซื้อซ้ำก็ตามเราก็สามารถเอาไปทำกำไรในส่วนของ Affiliate Marketing ได้กำไรเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีการ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับทำให้คนในองค์กรเรามีรายได้นะครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนผลพลอยได้ในส่วนของ เอ็ม แอล เอ็ม ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งคนทำเยอะก็จะยิ่งได้เยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกัน ในรูปแบบอื่นต่อไปนะครับสวัสดีครับ